วันนี้ประเทศไทยต้องเผชิญกับคำถามสำคัญอีกครั้งหนึ่ง คำถามที่ไม่ใช่เพียงเรื่องกระสุนหนึ่งนัด ไม่ใช่แค่ทหารหนึ่งนายที่ได้รับบาดเจ็บ แต่เป็นคำถามที่สะเทือนถึงศักดิ์ศรี อธิปไตย และเส้นแดงของรัฐไทย เพราะในวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2569 กองทัพไทยออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่า เกิดเหตุยิงจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในเขตแดนไทย ในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเพิ่งตกลงหยุดยิงกันไปไม่นาน คำถามคือ นี่คืออุบัติเหตุ หรือคือการทดสอบความอดทนของประเทศไทย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ข่าวลือ ก่อนอื่นต้องย้ำให้ชัด เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ข่าวลวง และไม่ใช่เรื่องที่พูดกันเฉพาะในโซเชียล กองทัพไทยยืนยันว่ามีลูกกระสุนจากฝั่งกัมพูชาตกในเขตไทย ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย ฝ่ายไทยถือว่านี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยตรง แม้ฝ่ายกัมพูชาจะออกมาระบุว่าอาจเป็นความผิดพลาด หรืออุบัติเหตุจากหน่วยภาคสนาม แต่สำหรับประเทศไทย กระสุนที่ข้ามพรมแดนมาไม่เคยเป็นอุบัติเหตุ ข้อตกลงหยุดยิงมีความหมายแค่ไหนในเกมการเมืองชายแดน ในทางทฤษฎี ข้อตกลงหยุดยิงคือสัญญาณของความตั้งใจลดความตึงเครียด แต่ในโลกแห่งความมั่นคง ข้อตกลงหยุดยิงบางครั้ง กลับถูกใช้เป็นช่วงเวลาทดสอบมากกว่าช่วงเวลาสันติ คำถามสำคัญคือ ใครได้ประโยชน์หากข้อตกลงนี้ถูกละเมิด สำหรับไทย การหยุดยิงคือการเปิดโอกาสให้การทูตทำงาน ลดการปะทะ ลดการสูญเสีย และรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค แต่สำหรับอีกฝ่าย การยิงเพียงครั้งเดียว อาจเป็นการส่งสัญญาณว่า เรายังไม่ยอมรับสถานะเดิม หรือเราพร้อมขยับหากคุณไม่ตอบโต้ เกมอำนาจของกัมพูชา อุบัติเหตุ หรือยุทธศาสตร์ หากมองลึกลงไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่การเมืองภายในกัมพูชากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่านอำนาจ จากยุคของฮุนเซน สู่การนำของฮุนมาเน็ต ในประวัติศาสตร์การเมืองของหลายประเทศ การเปลี่ยนผู้นำมักมาพร้อมกับการแสดงความแข็งกร้าวด้านความมั่นคง เพื่อสร้างความชอบธรรมภายในประเทศ และพื้นที่ชายแดนมักเป็นเวทีที่ต้นทุนต่ำ แต่ส่งผลทางการเมืองสูง ประเทศไทย อดทน ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดให้ชัดคือท่าทีของประเทศไทยในครั้งนี้ ไทยไม่ตอบโต้ด้วยกำลังทันที ไม่ใช่เพราะไทยกลัว แต่เพราะไทยเลือกใช้วุฒิภาวะของรัฐ กองทัพไทยควบคุมสถานการณ์ รัฐบาลใช้ช่องทางการทูต ส่งหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการแสดงให้โลกเห็นว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวินัย มีหลักการ และมีความรับผิดชอบ แต่ในขณะเดียวกัน ไทยก็ส่งสัญญาณชัดว่า หากมีการละเมิดซ้ำ ไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนเอง กองทัพไทย เส้นแดงที่ใครก็ข้ามไม่ได้ ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดที่สุด ทหารไทยไม่ได้ยืนอยู่ตรงชายแดนเพื่อรอถูกยิง กองทัพไทยมีความพร้อมทั้งด้านกำลัง ข่าวกรอง และยุทโธปกรณ์ แต่สิ่งที่ทำให้กองทัพไทยแตกต่างคือ การไม่ใช้กำลังโดยไม่จำเป็น เพราะทุกกระสุนที่ยิงออกไป หมายถึงความเสี่ยงต่อชีวิต และเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค อย่างไรก็ตาม หากเส้นแดงถูกข้าม การตอบโต้จะไม่ใช่คำถามว่า จะตอบไหม แต่คือตอบอย่างไรให้เด็ดขาดและได้ผล มิติภูมิภาค อาเซียนกำลังมองไทยอยู่ อย่าลืมว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ ประเทศในอาเซียนรวมถึงมหาอำนาจนอกภูมิภาคกำลังจับตามองว่า ไทยจะยอมให้การละเมิดผ่านไปหรือไม่ ข้อตกลงหยุดยิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังมีความหมายอยู่หรือเปล่า การที่ไทยตอบสนองอย่างมีสติ แต่หนักแน่นทำให้ไทยยังคงภาพลักษณ์ เสาหลักแห่งเสถียรภาพของภูมิภาค นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก เหตุยิงครั้งนี้อาจไม่ใช่การเปิดสงคราม แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะทุกการละเมิดคือการวัดใจ คือการทดสอบขอบเขต และคือการดูว่าประเทศไทยจะยืนหยัดแค่ไหนในเรื่องอธิปไตย วันนี้ไทยเลือกความอดทน แต่ไม่ใช่การยอมจำนน เลือกการทูต แต่ไม่ใช่การนิ่งเฉย และหากใครยังเข้าใจผิดว่า ไทยจะไม่ทำอะไร ประวัติศาสตร์จะเป็นคำตอบว่า ประเทศไทยไม่เคยเริ่มก่อน แต่ก็ไม่เคยถอยเมื่อถึงเวลาต้องปกป้องชาติ การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้ เป็นสัญญาณเตือน ไม่ใช่แค่รัฐบาล แต่เป็นสัญญาณเตือนต่อประชาชนไทยทุกคน อธิปไตยไม่ใช่ของรัฐบาล ไม่ใช่ของกองทัพ แต่เป็นของคนไทยทั้งชาติ และตราบใดที่ยังมีธงชาติไทยปักอยู่ชายแดน ไม่มีใครมีสิทธิ์ยิงข้ามเข้ามา โดยไม่ต้องรับผิดชอบ